ค่ะ ใกล้ปีใหม่แล้วผลยุทสึนะคะมันมันเป็นผลยุทธเขาเรียกยุทสึนะคะ คล้ายๆส้มนะ กลิ่น คล้ายๆส้มมะนาวนะคะแต่รสชาติออกเปรี้ยวแต่ก็ ไม่ไม่ไม่บอกไม่ถูกนะคะ ก็เอามาทำเป็นน้ำจิ้มทำเป็นสลัดทำเป็นแยมนะคะ แต่เมล็ดเยอะมาก ผิวเขา จะเอามา แต่งกลิ่นอาหารนะคะก็คล้ายๆมะนาวเนาะ คล้ายๆส้มนะคะแล้ววันปีใหม่เทศกาลปีใหม่คนญี่ปุ่นเขาก็จะเอา ผลยูสึนี่นะคะ เอาไปแช่ในอ่างนะคะอาบน้ำ ก็เป็นคนญี่ปุ่นก็ชอบออนเซ็นมากเนาะพอดีอันนี้ผลอาจจะไม่สวยนะคะแต่ใช้ได้เอาไปล้างแล้วเนาะอันนี้ปลูกแบบธรรมชาตินะคะ อันนี้ ลุงกับป้าเมื่อวานเขาเอามาให้เนาะจากบ้านครับคือมันดกมากเดี๋ยววันหลังจะไปถ่ายรูปแล้วก็เอามาให้ดูนะคะตามบ้านเดี๋ยววันไหนไปเดินออกกำลังกายนะคะจะถ่ายรูปมาให้ดู ผลอาจจะไม่สวยแต่ใช้ได้ค่ะอันนี้ก็ขัดแล้วเนาะ ขัดแล้วนะคะอันนี้นะคะคือผลที่สวยนะ นี่แบบนี้นะคะอันนี้สวย อันนี้ก็ขาย สองร้อยเยนก็เกือบหกสิบบาทนะคะ อันนี้นะคะคือถ้าผลใหญ่ก็สามสิบบาทเนาะเดี๋ยวแกะให้ดูนะคะ อันนี้ผลเขาสวย นี่ค่ะ ก็ถือว่าสวยเลยค่ะเนี่ยเนี่ย กลิ่นกลิ่นเขาจะหอม เอาเปลือกมา ทำแต่งกลิ่นอาหารนะคะแล้วก็เดี๋ยวพี่จะ มีเวลาเดี๋ยวจะทำเอ่อ ซอยทำเป็นเอ่อน้ำไว้ดื่มเนาะโอเคนะคะเอามาให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราเอาไป ใส่ทำเป็นออนเซ็นกันอาบน้ำก่อนวันปีใหม่ เป็นความเชื่อทางของคนญี่ปุ่นเนาะเขาเขาก็จะเชื่ออาบน้ำเหมือนเป็นสิริมงคลล้างสิ่งไม่ดีอะไรเงี้ยนะคะก็จะประมาณนั้นเดี๋ยวจะ อันนี้จะเอาไว้ทำนะคะ อันนี้ผลไม่สวยเดี๋ยวจะเลือกอันผลไม่สวยนี่จะเอาไปใส่ใน อ่างไว้อาบนะคะวันนี้ ค่ะวันนี้ก็เลยมาลองน้ำนะคะ เราก็จะใส่ผลยูสึนะ นี่นะคะ ใส่ผลยูสึเนาะ ค่ะออนเซ็นญี่ปุ่นนะคะ บางที่ก็จะใส่พวกผลไม้นะคะ ลอยในน้ำเนาะในน้ำออนเซ็นนะคะเอ่อเพื่อเรียกลูกค้านะก็แล้วแต่ร้านแต่ละร้านนะคะ เดี๋ยวขอปิดน้ำก่อน ก็นี่ค่ะ พี่ก็จะใส่ประมาณนี้แหละเรามีน้อยนะคะถ้ามีเยอะก็ใส่เยอะ กลิ่นเขาก็จะหอมออกมาเลยนะคะกลิ่นหอมผล ยูสึนะคะ มันก็ไม่เหมือนกลิ่นมะนาวนะคะคนละกลิ่นนะคะหอมคนละอย่างนะคะ หอมมากเลยนะ เดี๋ยวลงไปแช่เดี๋ยวเปิดน้ำร้อนๆนะคะ โอเคค่ะ เอาฤกษ์เอาชัยนะคะปีใหม่นะคะก็จะแช่น้ำผลยูสึนะคะ ค่ะถ้าอาบเสร็จแล้วก็ เออจะมีฝาปิดนะคะเนี่ยนะ ฝาปิดเป็นแบบม้วนเข้าได้เนาะ ก็ ก็อาบได้หลายวันนะคะแช่ได้หลายวันนะคะพอจะอาบเราก็มาเปิดเครื่องทำความร้อนอีกทีหนึ่งนะคะ ก็น้ำที่เหลือก็ไม่ทิ้งนะคะถ้ามันเก่าก็จะเอาเก็บมา เออ ใส่เครื่องซักผ้าเนาะ
ต้นยูสึนะคะ เนี่ยเขาจะปลูก นี่นะคะลูกยูสึ อันนี้ลูกใหญ่มากเลยค่ะสวยด้วยต้นเหมือนส้มเลยนะคะเนี่ย